ลูกแรกนะครับ สองโบกน้อยๆนะครับ นี่นะครับ นี่เหยื่อนะครับ สองโบกน้อยๆมาดูลูกที่สองกัน นี่นะครับ ดักไว้แบบนี้นะ โอ้ตัวเดียวครับ ตัวไม่ใหญ่นะ ตัวเดียว ดูหลังที่สามนะครับหลังที่สาม นี่นะครับหลังที่สาม นะครับ โอ้หลังที่สามไม่ได้นะครับหลังที่สามไม่ได้ วางไว้คืนนะ มาดูหลังที่สี่นะครับหลังที่สี่อยู่ไหนวะ โอ้นี่ครับหลังที่สี่ โอ้ย หลังที่สี่ก็โบเบนะครับไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับหลังที่สี่ ได้แค่สองนะครับ มาดูหลังที่ห้านะครับ หลังที่ห้า โอ้ยจมน้ำจมน้ำเอียดแม่ง โอ้โหตัวเบิ่มเลยครับหลังที่ห้า นี่ครับดักกันอย่างนี้นะครับดูนะครับ ผมไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ หลังที่ห้ากี่ตัว ตัวหนึ่งหรือสองสองครับ สองตัวครับหลังที่ห้าสองตัวนะครับ เอ้ย หลังที่ห้านะครับ อันนี้คือเหยื่อนะครับ ดูหลังที่หกกันเลยครับ เสียเวลาไปเลย ลุยโอ้โห นี่นะครับหลังที่หก อยู่โล่งๆอย่างนี้เลยนะครับ โอ้หลังที่หกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูหลังที่เจ็ดต่อนะครับ หลังสุดท้าย โอ้ย คือว่าทำไมมันเงียบๆแท้ โอ้โห วันนี้ไม่ โอ้ดูนะครับ โอ้หลังนี้มาหือมา โอ้ย กี่ตัวดิ โอ้ย สามตัวครับ โอ้โห นะครับ3ตัวนะครับ <laughs> สุดยอด ดูนะครับ3ตัวนะครับ โอ้โห